ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาฝึกฝนการใช้เทคนิคเบี่ยงเบนกิจกรรมกันค่ะ ซึ่งเช่นเคยค่ะ วิธีการใช้เนี่ยทางเราจะมีสถานการณ์มาให้ และเดี๋ยวทีมคุณครูประถมกับมัธยมนะคะ ก็จะฝึกการนำ concept ที่เราจะได้รับจากคุณครูหม่อมนะคะ ไปลองฝึกฝนแล้วก็ลองใช้ดูว่าเมื่อถึงสถานการณ์เหล่านี้แล้วจะนำเทคนิคการเบี่ยงเบนกิจกรรมไปใช้อย่างไร ต่อมาเราลองมาดูกันเลยค่ะว่า concept เทคนิคการเบี่ยงเบนกิจกรรมนั้นเป็นอย่างไรคะคุณครูหม่อม
ค่ะในหลักการนะคะเบี่ยงเบนกิจกรรมนะคะก็คือการที่เรานะคะพานักเรียนของเราไปทำกิจกรรมอื่นๆโดยกิจกรรมนั้นค่ะจะต้องเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกับอีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆของเรากำลังทำอยู่แต่ไม่เหมาะสม ไม่ได้นะดูเหมือนฟังแล้วอุ๊ยงงสับสนยากหรือเปล่านะคะขอยกตัวอย่างเลยค่ะเช่นหากว่านักเรียนของเราค่ะกำลังเดินไปแบบ ทำให้เพื่อนรำคาญนะคะเดินไปแกล้งเพื่อนเดินไปวกวนอยู่กับเพื่อนเนี่ยเราต้องการที่จะหยุดพฤติกรรมนั้น เราก็พาเขาเบี่ยงเบนกิจกรรมโดยที่นำเสนอหรือพาเขาไปทำกิจกรรมอื่นแทนนะคะเช่น มาช่วยครูถือของหน่อย
ก็ไปวอลแวร์เพื่อนไม่ได้
ใช่แสดงว่าเมื่อเขาเนี่ยต้องมาช่วยครูถือของแล้วเขาก็จะทำอีกกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้
อ๋อเทคนิคนี้หรือเปล่าครูหม่อมที่เรามักจะนำมาใช้แทนกันห้ามไม่อย่าหยุด
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะลองดูค่ะว่าถ้าไม่อยากให้เด็กๆนะคะหรือนักเรียนของเราเนี่ยทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เราจะยื่นนะคะกิจกรรมใดแทนได้ค่ะ
โอเคค่ะมาลองดูกันดีกว่านะคะทีมคุณครูของเราพร้อมไหมคะจะทบทวนกันหน่อยไหมคะ concept นั้น พร้อมนะคะพร้อมนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมนะคะสถานการณ์ที่1สถานการณ์ที่1นะคะลองฟังกันดูเมื่อเด็กค่ะคุยกับเพื่อนจนเสียงดังภายในห้องเรียน เราจะนำ concept การเบี่ยงเบนกิจกรรมไปใช้ได้อย่างไรเขียนเลยค่ะ
ตึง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 ระหว่างที่คุณครูนะคะ มัธยมกับคุณครูประถมของเรากำลังเขียนอยู่ค่ะ คุณครูที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ลองเขียนดูค่ะว่าหากเด็กนักเรียนในห้องของเราเนี่ยกำลังพูดคุยกันเสียงดัง เราจะนำเสนอกิจกรรมอะไร ที่ทำให้เขาต้องไปทำแล้วพูดคุยเสียงดังไปพร้อมกันไม่ได้ค่ะ ลองดูค่ะ
ก้าวออกมาได้เลยค่ะ
ประถมค่ะว่าอย่างไรคะ
หนูมาช่วยครูแจกชีทให้เพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
อ๋อถามค่ะครูหม่อมระหว่างที่มาช่วยครูแจกชีต
ค่ะ ค่ะ
จะหันไปคุยกับเพื่อนๆได้ไหมคะ
ยังได้อยู่นะคะ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู
เรียกได้ว่ายังต้องอ้าว่เอ้ยว่าไงเราไปนัดกินแบบว่าหม้อไฟกันต่ออย่างนี้อ่ะครูหม่อมแล้วก็ยังแจกชีตอยู่
ปิ้งย่างไหมปิ้งย่างปิ้งย่างเอ้ยเพื่อนเพื่อนปิ้งย่างอย่างนี้ยังได้นะคะ
แต่แนวโน้มมา
แต่แนวโน้มมา
แนวโน้มมา
ค่ะ
เด็กบางคนอาจจะไม่พูดเนาะแต่ว่าถ้าจะให้มันแบบถึงขั้น
ใช่
apply ประยุกต์ใช้เบี่ยงเบนกิจกรรมจริงๆเนี่ยลองดูว่าทางมัธยมมีเทคนิคหรือว่ามี วิธีพูดอย่างอื่นไหมคะ
ค่ะของครูมัธยมนะคะก็จะบอกว่าไปหยิบชีสให้ครูหน่อยแล้วก็ครูอะอยากจะให้หนูอ่ะ
ค่ะ
อ่านประโยคนี้ให้เพื่อนๆฟังค่ะ
โอ้
อ๋อ เริ่มมีจุดน่าสนใจเป็นยังไงบ้างคะครูหม่อมลอง
วิธีนี้นะคะ ตรงตามเบี่ยงเบนกิจกรรมเลยนะคะนั่นก็คือว่าแจกชีตและอ่านประโยคคำสั่งให้เพื่อนๆฟังด้วยในระหว่างที่เขาอ่านประโยคคำสั่งค่ะ เขาไม่สามารถพูดคุยกับเพื่อนได้เห็นไหมคะว่าใช้การได้นะคะเทคนิคนี้ครูใหม่คะต้องบอกว่า คุณครูมัธยมตัวแทนฝ่ายมัธยมของเรานะคะทำให้เทคนิคนี้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือว่าเราลองสังเกตค่ะว่าอวัยวะนั้นๆที่กำลังทำให้เกิดพฤติกรรมไม่เหมาะสม
หรือที่คุณครูไม่ชอบไม่ต้องการ
ใช่สามารถนำอวัยวะนั้นนะคะไปทำพฤติกรรมอะไรได้ นะคะที่จะทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมก็แนะนำหรือพาเขาไปทำกิจกรรมนั้นเลยค่ะ
โอ้โหตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ชัดเจนเนาะเรียกว่าทีมครูมัธยมเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าสร้างคว้าโอกาสมา
ชัดเจน ค่ะ
นำคำตอบการแจกชีตนั้น มาต่อยอดค่ะ
มาต่อยอด
เมื่อหยิบแล้วอ่านด้วยแล้วก็ทำให้การใช้เทคนิคเบี่ยงเบนกิจกรรมของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมาต่อกันในสถานการณ์ที่2ค่ะสถานการณ์ที่2นะคะ เมื่อเด็กนั่งเคาะโต๊ะระหว่างที่คุณครูสอนไม่ว่าจะใช้อวัยวะไหนเคาะก็ตามนะคะแต่ว่ากำลังเคาะโต๊ะอยู่ค่ะ คุณครูก็สอนไปเสียงเคาะโต๊ะนั้นก็เสียงดังรบกวนนะคะเราจะใช้เทคนิคการเบี่ยงเบนกิจกรรมค่ะจะใช้อย่างไรดีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คุณครูลองนึกตามนะคะหากเรากำลังสอนอยู่และเขาใช้หูเคาะโต๊ะ ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
เสร็จใช่ไหมคะอ่ะเชิญเลยค่ะคุณครูมัธยม จะบอกกับเด็กๆที่กำลังเคาะโต๊ะว่า
โอ้ยเราเลิกเรียนพอดีเลยค่ะถึงเวลาที่จะต้องทำความสะอาดห้องเรามาช่วยกันดีกว่าค่ะ
โอ้
โอ้
ต้องถามว่าตอนที่คุณครูเขียนคำตอบอะค่ะเขากำลังใช้อวัยวะส่วนไหนเคาะโต๊ะอยู่คะ
มือค่ะ
มือนะคะ
มือกำลังเคาะโต๊ะ
เราลองมาดูคำตอบกันดีกว่านะคะว่าเอ๊ะเราลองจินตนาการนะคะว่าหากนักเรียนของเราค่ะกำลังเคาะโต๊ะอยู่แล้วเขาต้องไปทำความสะอาด เอ๊ะเขายังเคาะโต๊ะได้อยู่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้เขาเคาะไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาเดินไปทำความสะอาดห้องไงคะครูหม่ำเขาไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะ ไม่ได้แต่ครูใหม่นะอันนี้เนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียง มีความใช้ได้นะคะเพียงแต่สถานการณ์ที่อ่านเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าขณะสอนเคาะโต๊ะขณะสอนแต่ว่าพอจะเห็นพอจะเห็นเจตนาอยู่
ค่ะ ใช่ ค่ะ พอจะเห็นเจตนานั่นก็คือว่าหากว่าคุณครูกำลังสอนอยู่แล้วมองแล้วเนี่ยกำลังจะเลิกเรียนแล้วฮึบอารมณ์ตัวเองเอาไว้
นะคะ
<laughs> ฟังทนฟังเคาะโต๊ะไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเลิกเรียนปุ๊บเด็กๆคะนักเรียนคะเราไปทำความสะอาดห้องกัน
ซึ่งเด็กๆนะคะ เขาดีใจตั้งแต่มันเลิกเรียนแล้วค่ะ <laughs> เขาดีใจเราลองฟังฝั่งคุณครูประถมนิดนึงค่ะถ้าจะใช้เบี่ยงเบนกิจกรรมค่ะ
เขากำลังเคาะอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูมานี่ลูกมาช่วยคุณครูเนี่ยหยิบสมุดไปแจกเพื่อนหน่อย
เอา ค่ะ
กำลังใช้อวัยวะไหนเคาะคะ ใช้มือค่ะคุณหม่อมค่ะ
ค่ะ หากว่าเขากำลังใช้มือนะคะเคาะโต๊ะและเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะคุณครูสามารถเบี่ยงเบนกิจกรรมโดยการพามือเขาเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่เหมาะสมได้เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะชัดเจนมากขึ้นเยอะเลยนำมือนั้นไปช่วยแจกสมุดนะคะแจกงานบ้านแจกอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะเรียกว่าใช้มือไปใช้ในสิ่งที่คุณครูมองว่ามีประโยชน์กับคุณครูและคุณครูรับได้
ใช่ค่ะ
เหมาะสมกว่าก็ไม่ต้องพูดว่าหยุดเคาะไม่จำเป็นห้ามเคาะ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ
ไม่ต้องมีการทำลายความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ใช่ค่ะ
นะคะคุณหมอ
ค่ะ
เอาละ เริ่มเข้าใจกันชัดขึ้นเนาะเรามาลองสถานการณ์ที่3ค่ะสถานการณ์ที่3เมื่อเด็กค่ะเดินไปมาไม่อยู่สุขเลยค่ะในเวลาที่ครูกำลังสอน ระหว่างที่คุณครูสอนอยู่
ลุกไปลุกมาลุกไปลุกมาเดินให้ว่อนเลย
เดินไปเดินวนไปวนมา ค่ะเดินไปมา เราจะใช้เทคนิคนี้ค่ะเบี่ยงเบนกิจกรรมเข้าไปพูดกับเขาว่าอย่างไรดีค่ะ
เช่นเคยนะคะ ในระหว่างที่คุณครูในคลิปของเราค่ะกำลังเขียนคำตอบอยู่ คุณครูที่กำลังชมคลิปของเราอยู่ค่ะ สามารถลองนึกถึงเหตุการณ์ค่ะ และลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะว่าหากว่านักเรียนของเรากำลังเดินให้ว่อนเลย เราจะเบี่ยงเบนกิจกรรมอย่างไรดีค่ะ
ใช่ ฟัง
ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจจะเสร็จดีไม่เสร็จดีจะเสร็จดีไม่เสร็จดี
คุณครูฝั่งคุณครูประถมค่ะตัวแทนครูประถมจะบอกกับเด็กๆว่า
ตอนที่เขาเดินไปเดินมา
ค่ะ
ครูก็จะเรียกว่าหนูช่วยเดินมาตรงนี้แล้วช่วยคุณครูเขียนโจทย์บนกระดานข้อนี้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
อ๋อ
มาแล้วนะคะ ก็คือเดินมาตรงนี้แล้วเขียนโจทย์บนกระดานนะคะ
แทนคุณครูเลย
ใช่เมื่อเขา
เรียกได้ว่าแทนที่จะเดินไปมาไร้จุดหมายเดินเรื่อยเปื่อย
ไม่มีจุดหมาย
อ่า
ไม่มีใครบอกให้พอเลยนะคะ จะจบเพลงแล้ว
ค่ะมามีจุดหมายสร้างจุดหมายให้เด็กเดินมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็บอก
แล้วก็เขียนโจทย์บนกระดาน
ใช่ เมื่อเด็กๆต้องเขียนโจทย์บนกระดานเขาก็จะไม่สามารถนำขาเนี้ยไปเดินว่อนๆได้
เดินวันๆ ค่ะ
ค่ะก็ได้คะแนนไปเลยค่ะ
โอเคเยี่ยมมากอยากลองฟังทางทีมคุณมัธยมเมื่อสักครู่มียังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นแบบหนูมาช่วยครูแจกการบ้านคืนให้เพื่อนหน่อย
อ๋อ
โอเคก็ได้อยู่ก็เรียกได้ว่าสร้างจุดหมายให้เนาะไม่ใช่ว่าเดินแบบป่วนๆไปเรื่อยไปรบกวนการเรียนของเพื่อนคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
นะคะ สถานการณ์ต่อมาค่ะ โอ้โหสถานการณ์นี้ เมื่อเด็กอาละวาดค่ะขว้างปาข้าวของใส่เพื่อน ภายในห้องเรียนเนี่ยแหละค่ะ ขว้างปาข้าวของใส่เพื่อน เอาละ เราจะ เข้าไปพูดกับเด็กว่าอย่างไรโดยการฝึกฝนใช้เทคนิคเบี่ยงเบนกิจกรรมค่ะ เมื่อกี้ค่ะครูหม่อมแอบได้ยินนะคะทางทีมครูเริ่มมีการแบบเอ้ยเขาใช้อวัยวะอะไรนะในการขว้างปา
โอ
เริ่ม้นำคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะ
เข้าไปช่วยคิดวิเคราะห์ในการที่จะนำเทคนิคมาใช้
ค่ะและนี่คือกระบวนการคิดเลยนะคะที่นำมาแทนความชินของเราเนาะเมื่อเห็นเด็กขว้างปาเข้าของเราอาจจะแบบชินน่ะรีบเข้าไปหยุดอย่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะแต่อย่าลืมว่าเรากำลังมองข้ามความรู้สึกของเด็กๆไปของนักเรียนไปเนาะนะคะทีนี้แทนการตอบโต้อัตโนมัติอย่าหยุดห้าม ลองคิดถ้าเราจะเบี่ยงเบนกิจกรรมนะเราจะพาเขาไปทำอะไรดีนะคะ เขาใช้อวัยวะอะไรในการโวยวายขว้างปา จะพาอวัยวะนั้นไปทำพฤติกรรมอะไรที่เหมาะสม
เอาละ
พร้อมค่ะ
เชิญเลยค่ะฝั่งคุณประถมค่ะ
คือเขากำลังโมโหแล้วก็ขว้างปาเข้าของใช่ไหมคะครูก็จะบอกว่าครูเข้าใจว่าหนูโมโหนะหนูก็เลยปาเข้าของ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูช่วยครูหยิบของอันเนี้ยไปส่งให้คุณครูที่ห้องพักครูหน่อยได้ไหมคะ
โอ
โอ้
้
เรียกได้ว่ามาเป็น combo ค่ะครูหม่อมมาเป็น
มาเป็น <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
combo อ่า
<laughs> นะคะก็คือมีการแสดงความเข้าใจด้วยนะคะครูรู้หนูโมโหหนูเลยขว้างปาเข้าของนะคะในขณะที่รู้เนี่ยก็พาเขาเบี่ยงเบนกิจกรรม
อืม
พาเอาของเนี่ยไปให้ครูข้างๆห้องหน่อยนะคะ
นะคะอืม
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือระหว่างที่เขาหยิบของไปให้ครูข้างห้อง โอกาสที่เขาจะขว้างของของครูเฟี้ยงทิ้งเลย เกิดขึ้นไหมคะ
อ่า
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
ก็มีโอกาส
ก็มีโอกาส
กล่าวได้ว่ามีโอกาสค่ะ
ค่ะก็มีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้แหมยังไงดีคะครูใหม่ข้อนี้
อืม
ยังไม่ตรงตามหลักการเบี่ยงเบนกิจกรรมนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอามือที่ถือของอยู่เคลี้ยงขว้างปาได้อยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ก็จะบอกเด็กว่านะคะช่วยไปหยิบหนังสือข้างบนให้ครูหน่อยได้ไหมแล้วก็ช่วยอ่านให้หน่อยสิว่ามันมีหนังสืออะไรบ้างครูไม่แน่ใจเดี๋ยวครูรออยู่ตรงนี้นะ
อืม
โอ้โหเราต้องคิดตามหลายชั้นเลยนะคะนั่นก็คือว่า ให้เขาไปหยิบหนังสือชั้นบน แต่ให้อ่านก่อนให้อ่านก่อนถูกไหมคะ
อืม
<laughs> แล้วก็เลือกมานะคะคุณครูคาดว่าเมื่ออ่านแล้วอารมณ์น่าจะค่อยๆลงนะคะแล้วก็หยิบหนังสือมาให้คุณครูนะคะทีนี้เอายังไงดีคะครูใหม่ว่าใช้ได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วคำตอบนะคะของทั้งสองทีมเนี่ย จริงเข้ากับ concept อันนึงที่หลายๆคนเนี่ยมักจะใช้คำว่าอะไรดีเหมือนเผลอพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่า เบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่
ติดการเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่ ดูนั่นสิซูเปอร์แมนมาดูนี่สิดูอันนั้นสิดูอันนี้สินะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักการเบี่ยงเบนกิจกรรมนะคะก็คือให้อวัยวะที่เขากำลังทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ
อ่า
ย้ายไปทำกิจกรรมที่ต้องใช้อวัยวะนั้นอย่างเหมาะสมอย่างเช่นในกรณีนี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปแล้วก็บอกเหมือนทีมประถมบอกเลยเนาะครูรู้นะคะว่าหนูโกรธไม่พอใจหนูเลยขว้างปาของมา กอดกัน โอ้คุณครูกอดเขาเขากอดคุณครูนะคะมือก็ไม่สามารถเอาไปเขวี้ยงของได้นะคะห้รือ
ไปหยิบข้าวของได
ปะ ครูพาไปเดินเล่นนี่
อ่า
นะคะจูงมือกันครูพาไปเดินเล่นหรือ รู้เลยว่าโกรธมาเล่นนางเงือกน้อยกับครูกันเนอะอย่างเงี้ยเป็นต้
อ่า ค่ะเป็นต้น
น ค่ะ
เรียกได้ว่าคำตอบนั้นเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นว่าผิดนะคะแต่โอกาสที่น้องเขาอารมณ์เด็กๆเนี่ยอารมณ์ไม่ลงเนี่ยเขาก็อาจจะยังเคลี้ยงไม่เลิก
ใช่
ต้องว่าแบบนี้ต้องว่าแบบนี้นะคะแต่ว่าการเบี่ยงเบนกิจกรรมจะใช้ให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเราต้องคิดไปให้สุดค่ะว่าเขาไม่สามารถนำอวัยวะนั้นไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้
ใช่
นะคะเช่นจะกอดครูกอดตัวเองได้หมด
ค่ะ อืมใช่
นะคะเขาก็ไม่สามารถหยิบอะไรแล้วก็เคลี้ยงได้
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อมาสถานการณ์ต่อมาค่ะ เมื่อเด็กนะคะ นอนหลับ ในเวลาเรียน เมื่อนักเรียนค่ะนอนหลับ ในเวลาเรียน เอาละ เราจะเบี่ยงเบนอย่างไร
เบี่ยงเบนกิจกรรมอย่างไรดี อวัยวะอะไรบ้างนะที่ทำให้เขาหลับไม่ได้ต้องตื่นนะ ลองดูสิคะ คุณครูที่กำลังชมคลิปเราอยู่นะคะ
โอเค
ลองคิดตามไปด้วยนะคะว่าจะทำอย่างไร
เพิ่มค่ะเพิ่มเฉย
ก็จะเป็นการแบบเรียกชื่อเขาแล้วก็บอกว่าหนูช่วยครูแก้โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ โอเคค่ะก็ในสถานการณ์นี้นะคะ คาดว่าเขากำลังหลับอยู่เนาะแล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเจอหน้าคุณครูปุ๊บ ช่วยไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์ <laughs> ช่วยไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์ให้หน่อยนะคะอยากจะบอกว่าโห แน่นอนว่าถ้าเกิดเขาลุกไปแก้โจทย์คณิตศาสตร์นะคะเขาจะหลับไม่ได้แต่อย่าลืมว่าเราวินัยเชิงบวกนะคะการที่ให้เขาเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ที่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถทำได้สำเร็จนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกอับอายไม่แน่ใจนะคะหวั่นใจไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเราก็จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมนั้นเช่นเดียวกัน ค่ะ
ทางทีมประถมค่ะ
ค่ะก็ทีมประถมนะคะก็เลยบอกว่าตอนที่เขาหลับเนี่ยก็บอกทุกคนเดี๋ยวออกไปเดินเล่นแล้วก็สังเกตรอบๆโรงเรียนกับครูดีกว่า
โอเคค่ะโหครูใหม่อย่างใน ตัวอย่างนี้นะคะในคำตอบนี้เนาะก็ตรงตามแบบแผนเลยนะคะหากว่าเราเห็นนักเรียนของเราหลับอยู่นะคะเราสามารถบอกเขาว่าป่ะเปลี่ยนกิจกรรมอันนี้เปลี่ยนกิจกรรมของจริงเลย ย้ายจากห้องเรียนไปเดินสังเกตการนะคะรอบโรงเรียนกันดีกว่าเมื่อเขาต้องลุกไปนะคะแล้วก็เดินสังเกตสังกาเห็นไหมคะลุกร่างกายลุกนะคะต้องสังเกตต้องใช้ตาเพราะฉะนั้นตาหลับไม่ได้นั่งหลับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงถูกต้องค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยยอดเยี่ยมมากนะคะเอาละค่ะสถานการณ์สุดท้ายนะคะ เมื่อเด็กนะคะใช้สีหรือปากกาค่ะขีดเขียนโต๊ะเรียนเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ เมื่อเด็กนะคะใช้สีหรือปากกาขีดเขียนโต๊ะเรียนนะคะเลอะเทอะค่ะ เราจะใช้ เทคนิคนะคะการเบี่ยงเบนกิจกรรมอย่างไร
ไปไปไป <laughs> ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการแบบชวนเขาไปวาดรูปลงบนบอร์ดของห้องเลย
โอเคค่ะในคำตอบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดีมากเลยนะคะหากว่าเขากำลังขีดเขียนบนโต๊ะคุณครูกำลังมองว่าขีดเขียนเนี่ยไม่ใช่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะขีดเขียนเป็นพฤติกรรมที่ดีแต่บนโต๊ะเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยหาที่ที่เหมาะสมนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ไปทำพฤติกรรมนั้นๆนะคะก็เลยชวนเขาเนี่ยป่ะเราไปขีดเขียนนะคะ ที่ไหนนะคะ
บอร์ด
<laughs> บอร์ด
ที่เตรียมไว้ให้ประมาณนี้ที่ที่คุณครูอนุญาตที่ที่เหมาะสมอย่างที่ครูหม่อมบอก
ค่ะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คะแนนไปเลยค่ะ
นะคะ ยอดเยี่ยมมากเราลองฟังทางฝั่งครูประถมหน่อยไหมคะ
ค่ะครูประถมว่าอย่างไรคะ
คล้ายกัน
คล้ายกันค่ะชวนไปวาดรูปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยทั้งสองทีมเนี่ยเห็นว่าการวาดรูปไม่ใช่เรื่องผิด นะคะแต่เป็นสถานที่หรือว่าเป็น บริเวณที่เหมาะสมต่างหากดังนั้นเนี่ยการชวนเขาไปเลือกในสิ่งที่คุณครูยอมรับได้สิ่งสำคัญเห็นไหมคะครูหม่อม
ค่ะ
ไม่มีการพูดห้ามไม่อย่าหยุด
ใช
ไม่มีการต่อว่าอะไรแปลว่าเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองถูกยอมรับ
่ ค่ะ
แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลือกวาดในสถานที่ที่เหมาะสมไปในทิศทางเดียวกันและจะเห็นได้ว่าประโยคที่พูดไม่ได้ยาวค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยาวแต่ว่ามีการนอกจากไม่ตัดสัมพันธ์ ยังมีการสร้างระเบียบวินัย เรียกได้ว่าได้2อย่างเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวสำหรับ
ใช่
เทคนิคการเบี่ยงเบนกิจกรรมเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวกิจกรรมเบี่ยงเบน <laughs> ขออภัยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เทคนิคการเบี่ยงเบนกิจกรรมเนี่ยเมื่อใช้แล้วนะคะ keyword สำคัญก็คือว่า นักเรียนนะคะที่ได้ยินเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณครูกำลังให้เกียรติเขาอยู่นะคะ นักเรียนที่กำลังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะยังไม่รู้ตัวในระหว่างที่เขามีพฤติกรรมนั้นนะคะ แล้วเวลาที่เราไปห้ามไม่อย่าหยุดเนี่ยเขาจะหันมาต่อต้านเรา แต่การที่พอเราพูดการเบี่ยงเบนกิจกรรมนะคะ เขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณครูกำลังอยู่ข้างเขาและกำลังช่วยเหลือเขาอยู่นะคะ ด้วยความรู้สึกที่รู้สึกว่าครูเป็นพวกและให้เกียรติเขานี่แหละค่ะ ก็จะทำให้นักเรียนของเราปรับพฤติกรรมได้ด้วยตัวเอง และก็ให้ความร่วมมือในการทำพฤติกรรมที่เหมาะสมค่ะ